สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแป้งจะมารีวิวของที่ส่งถึงน้องแป้งอีกแล้วนะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะ ของที่ส่งถึงน้องแป้งนี้นะคะ มาจากประเทศไทย แต่ก็เป็น แฟนๆที่รักนะคะ ฝากส่งน้องอะไรนะคะ ฝากส่งน้องแป้งค่ะนะคะ ก็จะ มีชื่อน้องแป้งนะคะ นั่นก็คือหมายถึงว่าในกล่องทั้งหมดเนี่ยก็ต้องเป็นของนางแปงทั้งหมดนะคะ <laughs> เอาหัวเราะตัวเองนะคะ ก็ อันดับแรกก่อนที่น้องแป้งจะแกะกล่องนั้นนะคะ ก็น้องแป้ง กราบขอบคุณ มากๆเลยนะคะ ที่ส่งของให้น้องแป้ง แล้วก็ที่เอ็นดูที่เมตตา สาวแป้งเชียงตุงคนนี้ค่ะ น้องแป้งรู้สึกดีใจมากๆนะคะ ขอบคุณท่านที่ส่งให้น้องแป้งมากๆค่ะ ขอบคุณจากใจจริงๆเลยนะคะ แม่อ๋อมีด ดูมีดอันที่จะแกะนี่ก็โอ้ย ช่างน่าสงสารจังเลย ลุ้น เวลาน้องแป้งแกะกล่องทิ้งเนี่ย ลุ้นมากๆเลยนะคะ อย่าว่าคนนอกจอจะลุ้นเลย ตัวน้องแป้งเนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวลุ้นมากๆเลยค่ะ ก็ของนี้นะคะ จะส่งมาถึงแม่สายก่อน แล้วก็จากแม่สายก็ส่งมาเชียงตุงอีกรอบหนึ่งอะค่ะ โอ้ ใครสนใจนะคะ ทักมาเลยนะคะ สนใจให้นางแปงรีวิวของอย่างนี้ก็ ทักมารัวๆค่ะ ทักไลน์มาได้เลยนะคะ น้องแป้งจะมารีวิวของแต่ว่าไม่รู้ว่าในนี้มีอะไรบ้างนะคะ ของนางแปงทั้งหมดหรือเปล่า ประมาณนี้นะคะ แกะยากเหมือนกันนะคะเนี่ย ได้แล้ว ทริว อุ้ย ได้แล้วโอเคมาเตอร์ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ โอ้ ยติดได้แน่น ติดได้แน่นก่อนนะคะ อุ้ย ไปแล้ว อุ้ย เห็นแล้ว สวยๆ งามๆ อุ้ย สติกเกอร์ติด อุ้ย โอ้ โห ดูก่อน ว้ายชอบมาก น้องแป้งชอบมากเลยนะคะ ก็ คือแบบทุกวันนี้นะคะ น้องแป้งคือเสื้อตัวนี้ก็ที่แบบFC ส่งให้น้องแป้งนะคะ อันนี้ก็ส่งให้น้องแป้งอีกแล้ว น้องแป้งคือตอนนี้นะคะ น้องแป้งต้องเพิ่มอะค่ะ ต้องเพิ่มอะไรนะคะ ตู้ที่น้องแป้งเคยทำอะจำได้ไหมคะ ที่มันเป็นไม้แล้วก็พ่อเอามาทำให้อะ ตู้แบบมันเหมือนแปลกคนอื่นมากเลย ไม่มีขายนะคะ แบบนั้นไม่มีขายนะคะ น้องแป้งจะเก็บไว้แบบโอ้ โหชอบมากเลยเนี่ยของน้องแป้งจริงหรือเปล่า ตอนนี้นะคะก็น้องแป้งก็จะถ่ายคลิปออกกล้องอะไรประมาณนี้ก็จะได้ใส่เสื้อผ้างามๆนะเจ้า อุ้ยอันนี้ เหมือนกระโปรง รดยาวไปเลยเนาะ เก๋ๆเนาะ ชอบมากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะอุ้ยเสื้ออุ้ยหน้าหนาวเข้าพอดีใส่แบบนี้โอเคสบายมากเลยอะ อุ้ย ขอบคุณค่ะ อุ้ยเสื้อผ้าอุ้ย ตอนนี้คืออุ้ยอุ้ยอย่างเดียวเลยนะคะก็อุ้ยอันนี้ก็จะเป็นเสื้อ กรุซี่นะคะนี่เป็นเสื้อแขนยาวอุ้ยชอบมากเลยอะใส่เลยใส่ทันทีเลยไม่รู้ใส่ได้หรือเปล่า โอเควิเหมาะกับนางแปงเลยทีเดียวจ้ะ กันแดดกันลมกันหนาวได้หมดนะคะ ก็คงต้องเป็นของนางแปงทั้งหมดนะคะในเซตนี้ อุ้ยทำไมมันติดกันงั้นน่ะ อุ้ยถุงมันจะขาดนี่ แม่ แต่ อุ้ยอันนี้ก็อีกตัวหนึ่งอุ้ยอันนี้ก็สวยมาก โอ้โห โอ้นำไปใส่เที่ยวได้สบายเลยนะคะตอนนี้นะคะไม่ต้องกลัวว่าแดดจะร้อนแดดจะแรงอะไรนะคะอุ้ยชอบมากเลยน่ารักอ่ะชอบมากๆชอบมากๆ อันนี้คือนี่จะเป็นตัวสั้น อุ้ยอันนี้จะเป็น อันนี้เป็นแขนสั้น Adidas ปะเนี่ยเออใช่เนาะ Adidas โอ้อันนี้แบบใส่เดินทางใส่ตัวข้างในมากกว่านะคะ อันนี้ก็ อุ้ยอันนี้ติดมันติดมากเลยอะ อุ้ยอันนี้คืออย่างนี้ อุ้ย อันนี้เป็นอย่างอะ กางเกง หรือว่าผ้าถุงเนี่ย แปลกดีเนาะ มันเป็นเหมือนผ้าถุงแต่มันเป็นกางเกงอะค่ะดู เอ้ย นางแปงนี่ถูกใจขนาดเลยเนอะ ถูกใจมากขนาดนะพี่น้องอุ้ยอันนี้ก็อาดิดาสนะคะ อุ้ยชอบชอบชอบนะคะแล้วก็อันนี้คืออะไรอะ อุ้ยแกะทั้งหมดเลยนะคะ รุ้น ปกติแล้วที่เชียงตุงก็น้องแป้งรู้สึกว่าเวลาน้องแป้งเข้าตลาดทีหนึ่งใช่ไหมคะก็จะไปแต่ซอยผักสด อะไรประมาณนี้มากกว่านะคะแต่ว่าน้องแป้งไม่ค่อยได้ไปแบบแถวร้านเสื้อผ้าอะไรแบบนี้หรอกแต่วันนี้นะคะมันอยู่ที่หน้าน้องแป้งแล้วค่ะ นี่คืออะไรอ่ะอุ้ยนี่คือแบบกางเกงใส่ชิวๆเนาะอันนี้เนาะแบบ หน้าร้อนก็ได้หน้าฝนก็ได้ประมาณนี้ อุ้ยแล้วก็อันเนี้ย คือตกลงมันเป็นของนางแปงทั้งหมดใช่ไหมคะเนี่ย อุ๊ย ตัวนี้ก็สวย เฮ้ย เปลี่ยนก่อน เปลี่ยนก่อน เปลี่ยนตัว อุ้ย ชอบมากเลยอะ เดี๋ยวถ้าเปิดมาแล้วไม่ใช่ชื่อนางแปงนี่คือแบบเฮ้ยเศร้าเลยนะคะเนี่ย อุ้ยตัวนี้ก็สวยเนาะ นี่ก็สวยนะคะ อุ้ยตัวนี้ก็สวย ตกลงมัน เดี๋ยวถ้ามันมีไปอีกไปตัวอะไรนะคะ กระดาษอะไรออกมาเนี่ยนะคะ นางแปงเศร้าแน่เลย ไม่ใช่ของนางแปงนี่ใส่ทุกตัวแน่เลยนะคะเนี่ย อุ้ยอันนี้ก็สวย อาดิดาส อันนี้ก็สวยนะคะเนี่ย อุ้ยมันพอดีตัวน้องแป้งหมดเลยอะ สีขาวก็สวยนะคะ แล้วอันนี้ อุ้ยอันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้ก็แบบใส่ชิวๆนะคะ อุ้ยสวยมาก อุ้ยตกลง มันจริงปะเนี่ย อุ้ยมันมีเหมือนกันน่ะ อุ้ย คิดว่ากระดาษแล้วชื่อของใครของใคร เศร้าแบบเศร้า อุ้ยแม่ อันนี้ก็ อีกแบบหนึ่งนะคะ ดีใจมากเลย โอ้ อันนี้จะเป็นแบบนี้ อุ้ยน้องไม่ชอบแขนยาว ชอบจังเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจากใจจริงๆ อันนี้เป็น เฮ้ยนี่เหมือนกันปะเนี่ย อุ้ยไม่เหมือน อันนี้โกโก้ซี่ มิกกี้เมาส์ อู้ อู้ แม่นี่ก็สวยงามจังเลย ผ้าเนื้อดีนะคะเนี่ย เว้ยเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนก่อน ลองดู ลองอีกตัวหนึ่งก่อน ใครชอบคือน้องแป้ง รีวิวจักอี้ก็อย่าลืมเนอะ ทักไลน์มาเด้อ โอ้ยแม่ชอบมากเลยคุมแดดนะคะ อุ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดสีเหมือนกันน่ะ แต่อันนี้มีการ์ตูนค่ะ อันนี้ก็ไม่มี นี่จะเป็น ตัวนี้ อันนี้จะเป็นมิกกี้เมาส์นะคะ เฮ้ยชอบจังเลย <laughs> ยิ้มหน้าบานมากเลยนะคะตอนนี้ อุ้ยอันนี้สีชมพูหวานเจี๊ยวเลยค่ะ อุ้ย ตกลงให้น้องแป้งไปเปิดร้านเสื้อผ้าหรือเปล่าคะเนี่ย <laughs> โอ้ อุ้ยนี่เป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้มาอีกแบบหนึ่งนะคะเนี่ย อุ้ยใส่แบบหน้าหนาวนี่คือโอเคมากเลยนะคะ ลองอีกตัวหนึ่งก่อน จะลองทุกตัวเลยนะคะ ลองไปก่อน เข้าไหมเนี่ยเข้าไหมเนี่ย อันนี้จะเป็นประมาณนี้เนาะอันนี้ก็อันนี้แบบเขาใส่แขนประมาณนี้ไหมคะเนี่ย นี่ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหุ้ยนี่เขาแขนยาวอีกปะเนี่ย หุ้ย พอเราไม่เห็นอันยี่ห้อนี้แล้วน้องแป้งแบบโอ้ ยจับไม่ถูกจับไม่ถูกจับไม่ถูก อุ้ยหน้าหนาว โอเคมากอุ้ยนี่เป็นอีกแบบหนึ่งอู้ใส่หน้าหนาว ดีใจจังเลย เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ก็ ที่ส่งเสื้อผ้าให้น้องแป้งนี้นะคะน้องแป้งก็มอบความอุ่นใจให้ท่านผู้ชมเหมือนกันนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมหรือว่า แฟนๆที่รักของน้องแป้งเนี่ยที่ส่งของที่เอ็นดูที่เมตตาน้องแป้งนะคะก็อยากให้น้องแป้งได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆก็น้องแป้งขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณจากใจน้องแป้งจริงๆค่ะตอนนี้ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ก็อันนี้จะเป็นเสื้อกันหนาวนะคะก็เข้ากับหน้าหนาวแล้วนะคะ โอ้โหน้องแป้งจะไปใส่ในตู้ใหม่ของน้องแป้งแล้วนะคะตู้ใหม่ของน้องแป้งถ้าใครยังไม่เห็นยังไม่เคยดูคลิปนะคะไล่ดูไปเลยนะคะมีเยอะแยะเลยนะคะที่น้องแป้งได้ตู้เสื้อผ้าที่คุณพ่อทำให้นะคะเขาไม่มีขายค่ะแบบนั้นเขาไม่มีขายค่ะ <laughs> โอเค แล้วก็อันนี้น่าจะ อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย อุ้ยเป็นชุดอีกแล้ว อุ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอ อุ้ยอุ้ยมันเป็นชุดอะ อันนี้ โอ้นี่เป็นกระโปรงจริงปะเนี่ยตายแล้วพรุ่งนี้ใส่ถ่ายคลิปเลยนะคะโอเคตอนนี้นะคะน้องแป้งจะถ่ายคลิปก็ได้จะได้เห็นน้องแป้งใส่เสื้อผ้าหนึ่งคลิปหนึ่งตัวหนึ่งคลิปหนึ่งพื้นหนึ่งคลิปหนึ่งชุดนะคะโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ยังไม่หมดค่ะยังไม่หมดยังมีอีกนะคะ โอ้ยเป็นอันนี้หมดเลยอะ โอ้อันนี้สวยมากเลยค่ะอุ้ยสวยทุกตัวเลยอะ เฮ้ยน้องแป้งจะใส่ทุกตัวเลยนะคะเนี่ย สีไหนสีไหนเข้ากับน้องแป้งนะคะแคปมาเลยนะคะแคปรูปภาพมาเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้ขายนะคะไม่ได้ขายนะคะ แคปมาแล้วก็มาโพสต์บอกว่าอันนี้เข้ากับน้องแป้งอันนี้เป็นอย่างนี้อันนี้เป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะคะแล้วก็น้องแป้งก็ชื่นใจจังเลยเวลาเห็นรูปภาพแล้วนะคะ แขนน้องแป้งยาวใช่ไหมคะก็พอดีเลยค่ะพอดีเลยนะคะยังไม่หมดค่ะ อุ้ย นี่ประมาณนี้นะคะ อุ้ยมุ้งมิ้งฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงวิ่งวิ่งวิ่ง อุ้ยอันนี้ก็เข้ากับหน้าหนาวนะคะเนื้อผ้าแบบนี้ ยังไม่หมดค่ะ หนูว่า น้องแป้งว่าอันนี้คือแบบ ไปเหมามาทั้งร้านแน่เลยนะคะเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะเยอะจริงๆเยอะจนแบบว่าน้องแป้งจับไม่ถูกเลยนะคะตอนนี้โอ้อันนี้ก็ยังมีอีกนะคะเนี่ย โอ้โห เป็นเสื้อแบบนี้หมดเลยอะ น้องแป้งว่าเกิน10ตัวนะคะตอนนี้เกิน10นะคะเนี่ย อุ้ยสีนั้นก็ชอบ ยังไม่หมดค่ะ ในกล่องนี้อีกนะคะ อุ้ยนี่คืออะไรอะ อุ้ยรองเท้า อุ้ยวิ่งออกกำลังกายไม่เบอร์อะไรนี่ ไซส์ ไม่มีไซส์ป่ะเนี่ยน่าจะเข้าตอนนี้ลุกไม่ได้เลยค่ะ เสื้อผ้าเต็มเลย ก็น่าจะได้อยู่นะคืบมือดูโอ้น่าจะได้ อันนี้คืออะไรอะ อันนี้เป็นแว่นค่ะโอ้ แว่นตา อ๋อแว่นตานะคะโอ้โห สุดยอดนะคะเดี๋ยวมีอีกอันหนึ่งก่อนยังไม่หมดยังไม่หมดนะคะ อุ้ย อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ยอันนี้แบบแน่นมากเลย โอ้ยเดี๋ยวปล่อยผมสะบัดผมมานิดหนึ่งอะไรนางแฟงเท่ขึ้นมาทันทีเลยค่ะใส่รองเท้าตอนนี้ลุกไม่ได้แล้วนะคะก็เดี๋ยวน้องแป้งจะ ขอตัวเก็บเสื้อผ้าก่อนนะคะถ้าชอบคลิปน้องแป้งแกะของหรือว่ารีวิวของแบบนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจฝากเป็นกำลังใจ ฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์น้องแป้งเยอะๆเลยนะคะก็ยังมีหลายท่านนะคะที่ยังไม่รู้ว่าอยากจะส่งของให้น้องแป้งนะคะก็ น้องแป้งเห็นใน YouTube มีอยู่นะคะบอกว่าอยากส่งของให้น้องแป้งก็ได้นะคะชอบให้น้องแป้งรีวิวแบบนี้ก็ <laughs> ส่งเข้ามาเยอะๆก็ได้นะคะ <laughs> โอเคก็น้องแป้งจะขอเก็บของแล้วก็ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะตอนนี้คือลุกไม่ได้แล้วเยอะมาก เยอะมากนะคะตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยจะได้ใส่ของจะได้ใส่เสื้อผ้าชุดสวยๆงามๆนะคะ มีชื่อไหมแล้วเนี่ย มีแต่ 3M นะคะ เอ้ย ฝากให้น้องแป้งนะคะก็ ของเยอะมากจริงๆนะคะคือตอนนี้นะคะจะบอกก่อนเลยว่านี่ เรามียี่ห้อส่วนตัวแล้วนะคะ <laughs> เราก็เพิ่งจะทำงานเสร็จแล้วก็มาแกะกล่องของรีวิวเนี่ยแหละค่ะแล้วก็จะมี2รสชาตินะคะถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์นะคะเนี่ย มันเนี่ยค่ะ อันนี้ค่ะยี่ห้อส่วนตัวนะคะถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์นะคะสุดท้ายนี้ขอบอกก่อนเลยนะคะชุดนี้เพียง150 บาทนะคะแล้วแสงขอปฏิทินอันนึง ปฏิทินที่มีข้างในอ่ะ อันนี้เป็นถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์เป็นสูตรทำเองกับมือทุกขั้นตอนเลยนะคะ ฝากด้วยนะคะฝากอันนี้ก็เป็นปฏิทินนะคะปฏิทินนี้ก็1เล่มนี้นะคะรวมทั้งราคาส่งนะคะ250 บาทนะคะจะมีรูปปกก็ประมาณนี้ค่ะแล้วก็พอเปิดมาก็จะเป็น สาวไทยใหญ่ไทยเขินแล้วก็มี2ด้านประมาณนี้นะคะก็ เป็นปฏิทินเมืองไทยนะคะปฏิทิน ปี2564นะคะ2564 2021นะคะเนี่ยประมาณนี้ค่ะจะเป็นประมาณนี้นะคะ ฝากด้วยนะคะจะสิ้นปีแล้วนะคะก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันอย่างดีเลยนะคะขอให้ทุกคนไม่ว่าจะเดินทางทางไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยขับรถกันอย่างปลอดภัยขับรถไปทางไหนก็ขับรถดีๆกันนะคะเนี่ยจะเป็นมีกี่หน้าเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 8 ใบก็16หน้าเนาะก็ประมาณนี้ค่ะจะเป็น สาวบ้านๆอะไรประมาณนี้เป็น เอกลักษณ์ของ คนไทยใหญ่คนชาวเชียงตุงในรัฐฉานนะคะตะวันออกนะคะ นี่ เดี๋ยว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวน้องแมงจะขอเก็บก่อนค่ะตอนนี้น้องแมงลุกไม่ได้เลยจะลองรองเท้าก็ไม่ได้แล้วนะคะเนี่ยโอ้ยขออนุญาตนะคะเดี๋ยวน้องแมงจะไปลองรองเท้าแล้วก็ตื่นเช้ามาวิ่งออกกำลังกายกันค่ะก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคลิปนี้น้องแมงมาแกะกล่องมาแกะของนะคะน้องแมงก็ไม่รู้ว่าในกล่องนี้มีอะไรนะคะเปิดมาแล้วโหเกินอะเสื้อแบบเนี้ยเกินอะ เฮ้ย มีเกินประมาณ20ตัวนี่มีแน่เลยนะคะเนี่ยโอ้เต็มเลยอะลุกไม่ได้เลยนะคะเนี่ย ไม่มีเหมือนกันอะโอ้ยสีนี้สีดำแล้วก็สีอันนี้ด้วยนะคะฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะแต่นี่คือปิดคลิปไม่ถูกแล้วค่ะตื่นเต้นตื่นเต้นมาก ในกล่องนี่ยังมีอีกไหมเนี่ยเปิดออกมาให้หมดอ๋อไม่มีแล้วนะคะอุ้ยแว่นตาสมาร์เตอร์ อันนี้แว่นตานี้เท่มากเลยอ่ะชอบมาก ทุกวันนี้นะคะแสงแดดมันแรงใช่ไหมคะเราก็ต้องแบบใส่กันไว้ก่อนเนาะแล้วก็อันนี้ก็ เดี๋ยว อันนี้มีชื่อหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ไม่มีแล้วค่ะ โอเคแค่นี้นะคะขอจบคลิปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ แล้วเจอกัน EP ใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะขอบคุณจากใจจริงๆนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ ไปแล้ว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 ตื่นเต้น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 